อยู่ด้วยกันต่อในช่วงเวลาของรายการ Teens Update ค่ะคุณผู้ฟัง อย่างที่เกริ่นกันไปว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเรื่องของสถานการณ์วัยรุ่นและแม่วัยใสในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ และตอนนี้ค่ะพี่ส้มแป้นนางสวลักษณ์เพชรชาตรี พยาบาลวิชาชีพชำนาญการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลาก็อยู่กับเราในสายแล้ว ต้อนรับพี่ส้มแป้นสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าใส
ค่ะพี่แป้นจ๋าเราไม่เจอกันหลายหลายวันเลยหลายเดือนเลยนะคะก็สวัสดีปีใหม่กันก่อนแล้วกันเนาะก้าวสู่ปีใหม่และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะยินดีค่ะน้องฟ้าใสสวัสดีปีใหม่เช่นกันค่ะ
ค่ะปีใหม่แล้วเรายังคง ดำเนินการในเรื่องของคุณแม่วัยใสแล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาวะของวัยรุ่นในพื้นที่จังหวัดสงขลากันอย่างต่อเนื่องวันนี้พี่แป้นนำเรื่องราวสถานการณ์ของวัยรุ่นและแม่วัยใสในพื้นที่จังหวัดสงขลามาฝากกันสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แป้น
เอ่อสถานการณ์ตอนนี้นะคะ พี่แป้นจะขออ้างอิงจากข้อมูลของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่ออันตัวชี้วัดที่เราเก็บอยู่อะค่ะเราจะคุยกันในเรื่องของอัตราคลอดมีชีพในหญิงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี หนึ่งช่วงวัย แล้วก็ สิบถึงสิบสี่ ปี หนึ่งช่วงวัย แล้วก็เป็นเรื่องของการตั้งครรภ์ซ้ำในหญิงอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของหญิงที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีที่ได้รับบริการคุมกำเนิดด้วยวิธีสมัยใหม่หลังคลอดหรือแท้ง แล้วก็คุมชนิดกึ่งถาวรหลังคลอดหรือแท้งอีก อีก อีกสองตัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งประเด็นเหล่านี้เราจะคุยกันในทุกๆปี แล้วก็ในปีที่ผ่านๆมาหรือว่าปีก่อนหน้านี้ สองสาม ปีเนี่ยมันก็ยังคงเป็นปัญหาเดิมๆที่เรายังไม่สามารถที่จะปรับตัวเลขให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติได้นะคะ นั่นก็คือเป็นในเรื่องของ เอ่อ แม่อายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปีที่มี เอ่อ ที่มี เอ่อ ท้องซ้ำอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคุมกำเนิดของวิธีตัวเลขยังไม่ค่อยโอเคในภาพของภาพรวมอะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราจะพบว่าความรอบรู้ของกลุ่มวัยรุ่นกับการเข้ารับบริการวางแผนครอบครัวเนี่ยที่ เอ่อ ที่แม่ ที่แม่วัยรุ่นคนนั้นผ่านการคลอดหรือแท้งมาแล้วเนี่ยจะ เอ่อ ไม่ได้รับการวางแผนคุมกำเนิด ตาม ตามเกณฑ์ที่เราวางไว้เท่าที่ควรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเราค่อนข้างตกเกณฑ์ในเรื่องนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นรายการในส่วนของตัวชี้วัดของจังหวัดสงขลาโดยหลักๆเนี่ย เอ่อ พี่แป้นจะขอพูดในส่วนของ แม่วัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีก่อนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือปีที่แล้วเนี่ยเราพบว่าแม่วัยรุ่นของจังหวัดสงขลาเนี่ยเรามีทั้งหมดประมาณ สี่ร้อยสามสิบ รายนะคะ
อืม สี่ร้อยสามสิบรายเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้เราไม่ได้ กระจุกอยู่ในอำเภอใดอำเภอหนึ่งนะคะเราจะเอ่อเป็นเป็นข้อมูลของหน่วยบริการที่เรามีคลินิกวัยรุ่นอยู่ในโรงพยาบาลนั้นๆแล้วก็เราจะเก็บตัวเลขเหล่านี้ไว้ในหน่วยบริการนั้นๆนะคะพอทีนี้เรามารายงานในภาพรวมเนี่ยเราก็พบว่าวัยรุ่นทั้ง
ค่ะ ค่ะ
สิบเจ็ด หน่วยบริการของอำเภอ ของทุกอำเภอเนี่ยค่ะก็คือทั้งจังหวัดสงขลาเรามีหน่วยบริการที่เป็นโรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็โรงพยาบาลทั่วไปรวมกันก็คือ สิบเจ็ด แห่งนะคะก็เลยตัวเลขนี้เป็นตัวเลขรวมของหน่วยบริการแห่งก็มีจำนวนแม่วัยรุ่นอายุ
ค่ะ
สิบห้าถึงสิบเก้า ปีนะคะที่มารับบริการการคลอดนะคะก็จำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด รายจากกลุ่มเป้าหมายในช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีทั้งหมดเนี่ยเรามีทั้งสิ้นประมาณ สี่หมื่นสามร้อย คนนะคะก็ใน สี่หมื่นสามร้อย คนเนี่ยเป็นแม่วัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีจำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด รายค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอเรามาช่วงอายุหนึ่งอะนะคะ เมื่อกี้เป็นอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปีแต่จะมีอีกช่วงเราจะเอ่อดูในส่วนของเอ่ออัตราคลอดมีชีพในหญิงอายุ
ค่ะ
สิบถึงสิบสี่ ปีนะคะซึ่งของจังหวัดสงขลาเนี่ยเราก็จะเก็บตัวเลขเหล่านี้ด้วยเช่นกันก็คือทั้ง
ค่ะ
สิบเจ็ด หน่วยบริการของจังหวัดสงขลาเนี่ยเราพบว่าตัวเลขรวมๆกันแล้วเนี่ยเราจะมีแม่วัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ยจำนวน สิบเอ็ด รายของปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ใน สิบ รายนี้เนี่ยก็จะเจอเอ่อ บางอำเภอจะไม่เจอเลยแต่บางอำเภอเราเจอหนึ่งรายเป็นส่วนใหญ่ก็จะมีแค่อำเภอเดียวที่เจอสองรายนะคะอันนี้จะไม่ขอพูดถึงเจาะลึกไปในรายอำเภอนะคะให้เราทราบว่าจากรวมเนี่ยเราพบแม่วัยรุ่น
ค่ะ ได้ค่ะ
สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ยของปีที่แล้วจำนวน สิบเอ็ด รายจากกลุ่มเป้าหมายที่เป็นอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีจำนวน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คนนะคะ
ค่ะ
ก็เจอ สิบถึงสิบสี่ ปีจำนวน สิบเอ็ด รายซึ่งเราจะเห็นว่าเมื่อกี้ สิบห้าถึงสิบเก้า เนี่ยเราเจอตั้ง สี่ร้อยสามสิบแปด
สี่ร้อย ค่ะ
อายุ สิบถึงสิบสี่ ปีเนี่ยเราเจอ สิบเอ็ด รายนะคะก็คร่าวๆก็คือตั้งแต่อายุ สิบถึงสิบเก้า ปีเนี่ยเราเจอแม่วัยใสรวมกันเนี่ยก็ สี่ร้อยสามสิบแปด บวกกับ สิบเอ็ด รายนะคะก็จะเป็น สี่ร้อยสี่สิบ
สี่สิบเก้าราย
เก้า ราย
อืม สี่ร้อยสี่สิบเก้า ราย ถ้าเทียบกับตัวเลขภาพรวมอาจจะดูน้อย แต่พอมาดูในรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันไม่น้อยเลย
เราไม่เจอ ใช่ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยถามว่าเราจะจัดการกับตัวเลขเหล่านี้ยังไง
ค่ะ
ก็พี่เป็นก็เป็นความพยายามในการที่จะ จัดหน่วยบริการแล้วก็เพิ่มศักยภาพของหน่วยบริการเจาะลึกเข้าไปในระดับของชุมชนกับหมู่บ้านนะคะเพราะว่าตอนนี้เรามีแหล่งที่จะให้วัยรุ่นเข้ารับบริการได้เนี่ยทุกโรงพยาบาลก็คือมีทั้งโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปแล้วก็โรงพยาบาลพยาบาลชุมชนของแต่ละอำเภอนะคะแต่ทีนี้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังไม่ได้มีความครอบคลุมในระดับของชุมชนกับ เอ่อ ใน ใน ในแหล่งของหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ยัง เรายังเข้าไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นความ ในการที่จะจัดเจาะเข้าไปในระดับของชุมชน ก็คือพยายามจะให้ เอ่อ มีการเปิดคลินิกวัยรุ่นในทุกรพสตค่ะ ซึ่งตอนนี้ เอ่อ ในบางอำเภอเนี่ยเรามีคลินิกวัยรุ่นทุกรพสตเลย เป้าหมายที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยต้องการจะขอคำปรึกษาหรือว่าขอเข้ารับบริการที่ ที่อยากจะ เอ่อ เป็นเรื่องของคุมกำเนิด เรื่องของปรึกษาเรื่องตั้งครรภ์ไม่พร้อม เรื่องของการวางแผนครอบครัว หรือเรื่องของการยุติการตั้งครรภ์เป็นต้นนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ารับบริการขอค่ะ
ค่ะ
หรือว่าขอทำหัตถการต่างๆที่ตัวเองต้องการ แล้วก็มีโอกาสตัดสินใจได้ตามกฎหมายกำหนดนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น เป็นพี่มาแจ้งข้อมูลข่าวสารให้รับทราบอะค่ะว่าถ้าเกิดเราเกิดประเด็นเงื่อนไขที่เป็นปัญหาของเราในเรื่องใดๆเนี่ย
อืม
ที่ ที่มีปัญหาในการดำรงชีพเกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็สามารถขอรับบริการในหน่วยบริการนั้นๆได้ แต่ที่หลักๆก็คือ ในโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลทั่วไป แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์เนี่ย เรามีคลินิกวัยรุ่นก็คือ walk in เข้าไปหรือว่าโทรขอคำปรึกษาได้ เพราะเรามี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มพื้นที่นะคะ แต่ถ้าในระดับของรพสตมีแค่บางแห่งนะคะ
ค่ะ
ยัง ยังมีไม่ครอบคลุม ก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ถือว่าเป็นโอกาสพัฒนาในช่วงต่อไปที่จะพยายามให้เกิด เอ่อ คลินิกวัยรุ่นในระดับรพสตค่ะ
ค่ะคือถ้าน้องๆวัยรุ่นมีปัญหาเนี่ยสามารถจะเดินไปปรึกษาคลินิกวัยรุ่นในโรงพยาบาลหรือที่ไหนก็ได้ที่น้องสะดวกที่สามารถจะเข้าไปพูดคุยได้โดยเฉพาะในเรื่องของเอ่อจริงๆโรงเรียนก็ได้ใช่ไหมคะพี่แป้น
ทีนี้ ได้ค่ะ ในโรงเรียนเนี่ยเราก็เป็นความเชื่อมโยงในการทำงานร่วมกันนะคะ แบบบูรณาการ
ค่ะ
เอ่อ กฎหมายที่กำหนดไว้เนี่ยเราไม่ได้ทำงานตามลำพัง เราก็จะมีเครือข่ายของกระทรวงอื่นมามีบทบาทในการดำเนินงานเกี่ยวกับวัยรุ่นด้วย
ค่ะ
ซึ่งตามพรบวัยรุ่นนะคะ ก็คือ เอ่อ พระราชบัญญัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ใน ในวัยรุ่น พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยค่ะ ที่เป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนงานวัยรุ่น ก็จะมี ห้า กระทรวงหลักที่ เอ่อ บูรณาการร่วมกันนะคะ ก็จะมีกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงแรงงาน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ค่ะ
แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็จะมี ห้า กระทรวงหลักที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่ แต่ทีนี้ที่เป็นเจ้าภาพหลักในการดูแลหลักเลยก็จะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขอะค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเพิ่มช่องทาง แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เอ่อ มีช่องทางในการขอรับบริการได้อย่างครอบคลุมทั่วถึงนะคะ
ค่ะพี่แป้นคะแล้วในกรณีที่วัยรุ่นบางคนเขาอาจจะเขินอายในการจะเดินไป walk in ไปปรึกษาเนี่ยเราสามารถจะปรึกษาผ่านช่องทางอื่นๆได้ไหมคะ
โอ้ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะน้องฟ้าใสเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นความพยายามอีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ บางทีเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นพอเขาเผชิญปัญหาแล้วเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะมี เอ่อ แหล่งที่จะช่วยเหลือเขาได้ เนื่องจากว่าอาจจะขาดความรู้หรือว่า เอ่อ การประชาสัมพันธ์ของส่วนกลางยังไม่ทั่วถึง แล้วก็การรับข้อมูลข่าวสารของเคสเนี่ยยัง ยังอาจจะยังไม่ทราบก็เลยจะพลาดโอกาส แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีช่องทางในการเลือกที่จะแก้ปัญหาเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะ
ค่ะ
ก็เลย เอ่อ ที่หลักๆเลยเนี่ยถ้าเรา เอ่อ มีประเด็นในส่วนของการตั้งครรภ์ไม่พร้อมเนี่ยค่ะ เอ่อ และทีนี้ เอ่อ ต้องการที่จะขอรับคำปรึกษาว่าต้องแก้ปัญหายังไง หรือว่าต้องการจะตั้งครรภ์ต่อไหม หรือว่าต้องการจะยุติการตั้งครรภ์เนี่ย เรามีหน่วยงานของรัฐ แล้วก็หน่วยงานของเอกชนที่จะดูแลให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อชี้แนะหรือว่าเป็นทางเลือกให้กับเคสเนี่ยสามารถไปต่อได้นะคะ ก็ยังยกตัวอย่างในส่วนของ เอ่อ การตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ ถ้าเกิดว่าปัญหาเรื่องนี้อยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ ไม่อยากจะเปิดเผยหรือว่าไม่ต้องการให้สังคมรับทราบ มันก็ต้อง ต้องมีการ เอ่อ ประสานกับหน่วยงานที่คิดว่า เอ่อ จะรักษาความลับเราให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มันจะมีหน่วยงานที่จะ
ค่ะ
เอ่อ รับคำปรึกษาในส่วนที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะคะ หมายเลข หนึ่งหกหกสาม นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นนางเอกของ ของเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีน้องวัยรุ่นท่านใดที่ประสบปัญหาเรื่องตั้งครรภ์ไม่พร้อม
ค่ะ
หรือว่าต้องการปรึกษาเรื่องอื่นๆก็ได้ที่เกี่ยวกับ เอ่อ วัยรุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะขอรับคำปรึกษาได้โดยโทรเข้าไปเป็นสายตรงเลยนะคะ เป็นหมายเลข หนึ่งหกหกสาม นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของ เอ่อ แอปพลิเคชันก็จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยให้เข้าถึงบริการเหล่านี้ได้เหมือนกัน เพื่อเป็นการ เอ่อ แจ้งปัญหาเบื้องต้น แล้วก็ขอคำปรึกษาในส่วนที่คิดว่าสามารถจะจัดการด้วยตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นของแอปพลิเคชัน ไลน์ Teen Club นะคะ อันนี้เป็นเครื่องมือของกรมอนามัย แล้วก็ เอ่อ สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์นะคะ ก็ ก็พัฒนาเรื่องของเป็นช่องทางการสื่อสารเพื่อให้เคสเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อ โทรไปปรึกษาหรือว่า เอ่อ พิมพ์ข้อความเข้าไปในระบบของช่อง เอ่อ ช่องของการสื่อสารที่เป็น ที่เป็น เมสเสจ นะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็มีแบบประเมินสุขภาพตัวเองในเรื่องของวัยรุ่น แล้วก็มีเรื่องของการเช็คสิทธิ์การเข้ารับบริการ มีเรื่องของ อ่า วิชาการเกี่ยวกับวัยทีนที่อยากรู้ มีเรื่องของสายด่วนการช่วยเหลือ
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของวิชาการที่เกี่ยวกับตัววัยรุ่นโดยตรงที่ เอ่อ สามารถที่จะค้นคว้าหาข้อมูลด้วยตัวเองได้ โดยที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีความรอบรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็มีช่องทางในการที่จะดูแลตัวเอง แล้วก็มีแหล่งประโยชน์ที่จะช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นในอนาคตอะค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะที่พี่แป้นนำมาฝากกันนะคะสำหรับน้องๆคุณแม่วัยใสหรือว่าวัยรุ่นที่มีปัญหาเรื่องสุขภาวะทางเพศรวมไปถึงเรื่องของการตั้งครรภ์การดูแลป้องกันเรื่องอะไรเหล่านี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ด้วยตนเองแน่นอนค่ะว่าใน ไลน์ Teen Club เนี่ยเป็นความลับแน่นอนมีคนรักษาความลับให้แล้วก็ได้คำปรึกษาที่ดีเยี่ยมแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แป้นค่ะที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการ Teens Update นะคะพี่แป้นขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ดีเลยค่ะน้องฟ้าใส สวัสดีค่ะ